ก็สวัสดีกับเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ อยู่กับพี่ตองนาตาลีกับพี่เพชรปักปลาร้าเลยเนาะก็เมื่อเช้าก็เพิ่ง เขาเรียกว่าอะไร cover หนังเรื่องสามีตีตาจบไปวันนี้เราก็จะมาร้องเพลงกับเพื่อนแฟนคลับขอมาเนาะ
สวัสดีค่ะเพชรปาปาราหน้าเป๊ะค่ะโอเคนะคะมาดูพี่เพชรชี่กับพี่ตองนาตาลี cover เพลงฉันก็รักของฉันจากเพลงประกอบละครเรื่องสามีตีตาเริ่มกันเลยค่ะ
เสียใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ได้โปรดอย่ามาคงแวะ ฉันหวังว่าคงเข้าใจ เพราะมันคือสิทธิ์ของฉันที่จะเรียกร้อง ขอให้เธอจงไปไกลๆไม่ต้องมาเจอ อย่ามาใกล้เขา ได้ไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจเธอแย่งไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจ ฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตาย เธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา
เพื่อน
เสียใจ คนอย่างฉันก็มีหัวใจ ก็เจ็บก็ทนได้เหมือนกับเธอ ฉันหวังว่าคงเข้าใจ
กูร้องไม่ได้คีย์เนี่ย
เธอจะสิมาเรียกร้องให้เข้าใจเธอ แล้วฉันล่ะจะเป็นยังไงเมื่อไม่มีใคร เธอจะเจ็บแทนฉันไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจเธอแย่งไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจ ฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตาย เธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา
เพลงนี้น้องเพชรนะคะฝากมอบให้ผู้ชายคนหนึ่งนะคนคนนั้นต้องรู้ว่าเป็นใครนะคะ อักษรย่อจะไม่บอกกันแต่ว่าเรารักกันแบบพี่น้องนะคะ
ไม่
ที่ว่าใครจะทน
แค่นี้แหละเพื่อนๆแค่นี้ละกันนะคะขอบคุณนะคะ
ไม่ไหว